สวัสดีครับ ก็อยู่ผมเจมอสนะ ก็วันนี้ผมจะมาแจกปืนสกินปืนไคโดนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครไคโดด้วยนะ ก็สกินปืนที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นสกินปืนอันใหม่ที่ไม่ใช่เหมือนเมื่อวานนะครับ นี่จะเป็นสกินปืนอันนี้นะครับ ดูให้ดีๆด้วยนะ เพราะว่าทำไมผมทำอันนี้เหรอ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์สายฟ้านะครับนี่นะ นี่มันก็เลยแบบออกน่าจะสวยอยู่นะครับ เป็นเอฟเฟกต์สายฟ้านะ ไม่ต้องไปตกใจขาวๆนะครับเนาะ ก็สกินปืนต่อไปนะครับ ที่ผมจะทำการแจกพรุ่งนี้นะ ก็จะเป็นสกินปืนแชงคูดนะครับ นี่คือแชงคูดนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ผมจะพาไปดูในเกมนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนหรือว่ามันจะสวยไหมครับ ก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับ เมื่อมาอยู่ในเกมนะครับ เวลาเราถือแบบสะพายข้างหลังมันก็จะเป็นรูปไคโดนะครับ เวลาเราถือนะครับ มันก็จะเป็นสกินปืนนะไคโดนะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะ นี่นะ เดี๋ยวผมก็จะถือ2กระบอกให้ดูนะว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะ เอา ตรงกดเอาของแม่งอยู่ตรงกระเป๋านะคนดู นี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ คือแบบเท่ไปในอีกระดับหนึ่งนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคนดู คือแบบโคตรเฟี้ยวเย้เท่ สกินปืนต่อไปที่ผมจะทำการแจกพรุ่งนี้นะ ถ้าใครอยากได้นะ ก็ จะเป็นปืน แชงคูดนะครับ ผมแดงนะครับนี่นะ เช็ดเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ ก็ไปดูวิธีการแตกไฟล์แล้วก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ให้ผมเยอะๆด้วยนะ แบบไม่มีคนดูแล้วก็ไม่มีคนกดไลค์เลยนะ ถ้าใครอยากได้ตัวละครอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะ ก็ไปดูวิธีการแตกไฟล์กันเลยจุกกู้